ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสมองสุแก่ครับผม <laughs> มาคือเก่าทางช่องรุ้งฤดีสำมะปิแชแนล รุ้งฤดีสำมะปิแชแนล <laughs> อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ข่อยแหน่เด้อมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งหมากสีเสียด ต้นสีเสียดผลไม้ผู้เฒ่า อันเคี้ยวแล้วปากแดงจ้ายวายน่ะนะเคยเห็นแต่ต้นหมากแม่นบ่ต้นแก่นคูนแม่นบ่ต้นดอกคูนน่ะผู้เฒ่าไปเคี้ยว ต้นสีเสียดนี่น้อยนักน้อยหนาที่คนสิเห็นเนี่ยนะเพราะมันบ่หลายปานใดครับผมแต่จังหวัดเลยบ้านตู้ข่อยนี่หลายหลายนี่ต้นสีเสียดต้นสีเสียดอันนี้หมากมันนี่นะต้นมันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าต้นบ้านข่อยมีห้าต้น มีห้าต้นเรียงแถวข่อยเอามาปลูกข่อยไป มันเกิดอยู่บ้านเข้าเจ้าแล้วมัน หมากมันหล่นลงมันก็เกิดเป็นเบี้ยน้อยๆข่อยไปลกเอามาปลูกความจริงปลูกหลายกว่านี้อยู่มันเหลืออยู่ห้าต้น <laughs> แล้วก็บัดนี้นี่บัดนี้มันเป็นหมากมันย่ำมันเป็นดอกกระดอกน้อยๆดิที่ถืออยู่นี่คือหมากมันนี่มันก็สิหล่นย้ายไปนำต้นมันตับทั่วเฮียนทั่วซ่าน บัดนี้บางเทียมันก็เกิดบางเทียมันก็บ่เกิดเนาะถ้ามันเกิดส่วนใหญ่ก็บ่เหลือดอกบ้านข่อยใส่เคียงตัดหญ้าตัดทิ่มเบิด <laughs> ก็บ่เห็นเด้มันเกิดข่อยก็บ่เห็นเนาะเบี้ยน้อยๆเนาะ บัดนี้คันผู้ใดอยากได้ไปปลูกเมาเด้อข่อยสิพาไปเบิ่งเด้อข่อยแจกฟรีเด้อบัดยามเขาอันขายต้นบักดูบักข่าบักอันนั้นบักนี่นะโอ้ยแพงคือสิตายนี่ดิต้นสีเสียดใกล้สิจีบแนวแล้วเป็นต้นไม้ใกล้จีบแล้ว <laughs> ปลูกไว้ เอาไปหว่านไว้ตะพืชตะพือหว่านไว้น้ำสวนปลาสิซุ่มเจ้าบ่ใครได้ดูแลน่ะหว่านไปเกิดก็เกิดบ่เกิดก็แล้วไปเสียแนวของบ่ได้ซื้อได้ขายเนาะมาเอาเด้อมาต่อยเอาไปเด้อแต่ต้นมันสูงสูง <laughs> คันสิเอาคือมาต่อยเองเด้อบ่ซั่นก็เก็บเอาน้ำพื้นครับผมว่าก็สิพาไปเบิ่งน้ำกันครับผมหมากสีเสียดครับผมไป อันนี้ต้นสีเสียดต้นสีเสียดมีทั้งหมดห้าต้น หนึ่งสองสามสี่ห้า ที่กี้ก็เคี่ยวอยู่ เคี่ยวไปเคี่ยวมาเจ็บปาก <laughs> ปูนกัดปากกินหยังเผ็ดก็บ่ได้กินตำบักหุ่งเผ็ดก็แซ่บแซ่บแซ่บปาก เลยเศร้าเคี่ยว อีกอย่างหนึ่งเมาหมากตอนเมาหมากเลยโอ้ยเหงื่อแตกซาซาหัวใจเต้นตึบตึบ อันนี้หมากสีเสียดเด้อมันแห่งทายมามันมืดบ่เห็นเนาะ ตอน ก่อนหน้านี้2-3อาทิตย์ใบมันบ่ทันโป่งเลยนะสิเห็นแต่หมากล้วนๆหลายหลาย บัดนี้ มันใกล้สิจีบแล้วเด้ต้นสีเสียดนี่มันเป็นไม้ป่าเด้ผู้ใดอยากปลูกมาเอาเด้อหมากเด้อ ต่อยเอาติหือหรือจั่งใดเรือเก็บมันหล่น มันหล่นอยู่พื้นก็หลายหลาย เอาไปหว่านไว้นำป่าตะพึดตะพือ เกิดก็เกิด บ่เกิดก็แล้วไปสินะพี่น้อง ผู้ใดมีป่ามีสวนก็ไปหว่านถิ่มไว้เนาะ สวนที่บ่ค่อยได้ตัดหญ้า หว่านถิ่มไปเลย เกิดก็เกิด บ่เกิดก็แล้วไปสินะ มันสิเป็นคือดอก ความจริงมันบ่แม่นดอกเด้ มันเป็นหมากเด้ มันสิเป็นพวงเป็นพวงอยู่ ผมก็สิไปถ่ายเบิ่งใกล้ๆ เอ๊ะ มันมืดเว้ยเนาะ ถ่ายจั่งใดจั่งสิบ่ย้อนแสงว่ามันมืด นี่ต้นมันเนี่ย ต้นบักใหญ่เด้ ฮอยข่อยถากเขี้ยว <laughs> ข่อยถากเขี้ยว ฝีมือข่อยถากเขี้ยว <laughs> ถากลางเทื่อไปจนฮอดเนื้อมัน ฮอดเนื้อมันก็สิ ลางต้นก็จนเนื้อมันแห้งตาย <laughs> ต้นสีเสียด ไม้โบราณครับผม ผลไม้ผู้เฒ่า ผลไม้ผู้เฒ่า ถากหลายบ่ได้ ถากหลายแล้วมันตาย อันหน้าเปลือกมันตาย ในบ้านข่อยน่ะปลวกหลายหลาย มอดหลายหลาย ปลวกกินลำต้นมัน สองต้นนี่แห้งนี่นะ แห้งหม่องปลายเนี่ยตายแล้ว ปลายมันเนี่ย ปลายมันแห้งตายแล้ว สองต้นกลางนี่นะ ข่อยคิดยากอยู่ เฮ็ดจั่งใด เอาปั๊มจั่งใดสิบ่โปะล้มใส่เฮือนนี่นะ เฮือนอยู่นี่ ต้นสีเสียดอยู่นี่ นี่เป็นตัวอย่างที่บ่ดี ปลูกต้นไม้ใหญ่ <laughs> ใกล้เฮือน ความจริงเฮือนหลังนี้มันตอนแรกอยู่ทางหน้าเนาะ วันนี้ข่อยสร้างเฮือนทางหน้า ข่อยก็เลยลากเฮือนหลังนี้มาไว้ข้างหลัง ความจริงตอนแรกมันอยู่หน้าๆ พุ้นเด้ เฮือนหลังนี้นะ ลากมาไว้อยู่ข้างหลัง ลากมาอยู่มอต้นสีเสียดซ้ำบัดนี้นี่ จักสิเอาจั่งใดแล้วบัดเอาต้นมันลงอะ เนี่ย สองต้นกลางนี่ต้องเอาลงเนี่ย เพราะมันแห้งแล้ว ลมพัดมาก็สิล้มใส่เฮือน ก็สิยากอีกแล้วเนาะ สิหาวิธีเอาลงอยู่ มาเด้อ ผู้ใดสิเอาหมากสีเสียด เบิ่ง ข้อยสิถ่ายต้นสีเสียดนำ หมากสีเสียดนำพื้นให้เบิ่ง มันเป็นหมากจั่งใด อันนี้ต้นมันครับผม ต้นใหญ่เติบเด้เนี่ย ต้นใหญ่เติบ โอ้ย ใหญ่กว่าข่อยพุ้นแล้ว โอ้ย ข้อยเสียดายมันบ่เห็น พี่น้อง บ่เห็นหมากสีเสียด เฮาก็สิถ่ายนำพื้นขี้ดินให้เบิ่ง เอาหมากสีเสียด ต้นมันอยู่นี่มันสิหล่นปลิวไปเบิดนี่นะ ปลิวไปนำพื้น แต่กี้ปลิวไปนำพื้นมันก็เกิดอยู่ บัดนี้ข่อยตัดหญ้ามันก็ตาย ถูกตัดไปเนาะ ข่อยก็บ่ได้เบิ่งเนาะ ข่อยก็ตัด นี่ อันนี้หมากสีเสียดเนี่ย หมากมันเด้เนี่ย หมากนี่เนี่ยหล่นเต็มใหญ่มาเพีย มาเด้อ ผู้ใดสิเก็บเอาไปหว่าน พุ้น ยายไปหมู่นี่หมากสีเสียด หมากมันดกดก นี่หมากมันนะ เอาเด้อ ผู้ใดเสีย นี่หมู่นี่หมากมันเบิดนี่ นี่หมากมันเบิดนี่ หมากสีเสียด แล้วก็สิ ต้อมๆให้เบิ่ง มันบินมันปลิวมาเบิด เต็มสวนข่อยแล้วแต่มันบ่ได้เกิดดอกอยู่สวนข่อยมันถืกข่อยตัดหญ้าเรื่อย <laughs> แต่คัน เอาไปหว่านไว้นำ ป่าก็เกิดอยู่เด้ เพราะว่าข่อย ไปเอานำเพิ่นมาข่อยก็ไปหลกเอามาใต้ต้นมอมันที่มันดอกมันปลิวไปหมากมันปลิวไปมันก็ไปเกิด มันก็เกิดบัดนี้ข่อยก็ไปหลกเอามาปลูกเนี่ย 4-5 ต้นน่ะข่อยปลูกเอง ปลูกได้10 กว่าปีแล้ว นี่อยู่หน้าเล้าอันนี้ <laughs> เศษอาหารมาให้ไก่เคีย เศษผัก อันนี้ก็หมากสีเสียดเบิดนี่นะหมากสีเสียด อันนี้หมากสีเสียดเนี่ยหมากมันเนี่ยหมากมัน หมากมัน เต็มมาฮอดหน้าเล้าพี่เด้ เบิ่งในโอ่งก็มีโอ้ย ถ่ายยามใดกันมืดคือเก่า ต้นสีเสียดมาเด้อผู้ใดสิมาเอาหมากสีเสียดไปปลูกผลไม้ผู้เฒ่าเคี้ยวละปากแดงจ่ายวายบ่ต้องหาแต่เปียงลิปสติกยากหาต้นเฮียนข่อยปากหมากหลายหลาย อันนี้ บักดูเนี่ยปลาดูแต่กี้ก็หมากหลายหลายเด้ บางอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันหล่นถิ่มเบิดโอ้ยข่อยอยากประกาศให้พี่น้องมาเอาไปปลูกที่หมากบ้านน่ะต้นบ่สูง แต่นี่มันหล่นถิ่มหลายแล้วตอนนั้น โอ้ยเต็มต้นนี่ดีแล้วข่อยเห็นเขาอัน โฆษณาขายนำเฟซเนาะนำเพจเขาเนาะโอ้ยแพงคือสิตาย คันมาเอาเฮียนข่อยบ่ได้เสียจักบาท อันนี้หมากสีเสียดนี่บ่มีผู้ใด ประกาศขายดอกบ่เห็นผู้ใดประกาศขายดอก <laughs> ในเพจ <laughs> ข่อยประกาศข่อยบ่ได้ประกาศขายข่อยประกาศฟรีให้พี่น้องมาเอาไปปลูกข้าวหมากสีเสียดเด้อผลไม้ผู้เฒ่าเด้อ ปลูก ผู้ใดวางแผนสิเคี่ยวหมากบาดเฒ่ามาเอาเด้อ10 ปี 5 ปีได้เคี่ยวไปเนี่ย5 ปีได้เคี่ยวอันนี้ประมาณ10 ปีนี่นะ10 กว่าปีนี่นะต้นบักใหญ่ท่วมเฮียนท่วมซ่านพุ่นนะ อาดลาด หมากมันนี่หมากมันนี่หมากมันหล่น หมากมันหล่น ปลิวมาหลายหมากหลายหลายหรือหมากหลายเลยปลิวมาใหญ่เบิดนี่ สิมาเก็บเอาก็มาเก็บเอาก็สิว่าต่อยเอาก็ต่อยเอาแต่ต้นสูงคือยังซ้ำคอนโด4 ชั้น 5 ชั้นพุ่นน่ะก็ซุมเจ้ามาต่อยน่ะ ก็มาเก็บเอาอยู่พื้นก็พอได้อยู่ แล้วก็ไปหว่านถิ่มไว้นำป่าเฮาเกิดก็เกิดบ่เกิดก็แล้วไปเนาะ แต่กี้มันเอ็นโบราณมันมาขึ้นอยู่ห้วยเนาะเขาไปเจ้าตั้งไปตั้งบ้านนำห้วยชื่อว่าห้วยสีเสียดในจังหวัดเลยก็หลายบ้านอยู่เด้บ้านห้วยสีเสียดแสดงว่ามันมาเกิดขึ้นนำห้วยบ่ หม่องซุ่มๆเนาะ อันนี้ก็อยู่ไกลต้นมันหลายเติบเด้นี่ ต้นมันอยู่พู้น อันนี้มันต้นสูงเนาะ มันก็สิพัดมา ต้นสีเสียดหมากมันนี่ไปเก็บเอา เก็บไปหว่าน บ่มีผู้ใดเอา ข้อยก็สิไปหว่านไว้สวนข้อย เกิดก็เกิด บ่เกิดก็แล้วไป เนี่ยบ่ได้ซื้อได้ขายเนาะ เกิดก็ถือว่ามันเป็นไม้โบราณ ไว้เด็กน้อยรุ่นใหม่ๆเบิ่ง เพราะว่าเด็กต้นไม้มันเริ่มสิเก็บไปเรื่อยเด้ ต้นไม้เก่าๆนี่เขาเจ้าตัดถิ่มเบิดเด้ สิบ่ฮอดเส้นลูกเส้นหลาน หาฮอดสมัยพุ้นแล้ว หาเขาเจ้าเกิดฮิตการเคี้ยวหมากแล้วเว้ย สีเสียดเป็นราคาอย่าว่าเด้อ <laughs> มาเก็บเอาหมากมันครับผม มาเก็บเอาหมากมัน เอาละเนาะ คลิปหมากสีเสียด คลิปหมากสีเสียด ผู้ใดสิมาเอามาเอาเด้อ ลาพี่ลาน้องก่อนบัดเนี่ย พี่น้องมีความสุขความเจริญกันถ้วนทั่วหน้า กินข้าวแซ่บนอนหลับ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำร่ำรวยรวย งัวควายเต็มล้นตารางเฮียน ผู้ข้า อย่าลืม ช่องรุ้งฤดีสำมะปิแชแนล กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ข่อยแน่ รุ้งฤดีสำมะปิแชแนล ลาพี่ลาน้อง ผู้ข้าเสียงขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ